ตอนสวยๆ แล้วเนาะครับเนาะ บรรยากาศคอกงัวคือเก่าเนาะครับ ช่วงนี้เนาะครับเนาะ ก็เป็นช่วงหน้านาเนาะครับเนาะ ก็ปล่อยมิได้เนาะ ต้องอยู่แต่คอกนี่ละเนาะครับผมเนาะ ช่วงนี้ก็ฝนตกพร้อมเนาะครับเนาะ ก็มันอาจจะเบิ่งแล้วคอกก็อาจจะจืนแหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะ ก็จะแฉะแหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะ เพราะว่าหน้าฝนนะเนาะครับเนาะ ก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นหน้านาพร้อมเนาะครับเนาะ เพราะว่าเฮ็ดนาเนาะครับเนาะ เพิ่นก็จะปล่อยเพิ่นมิได้เนาะครับเนาะ ก็ต้องเอาไว้อยู่แต่คอกซะก่อนเนาะครับเนาะ ก็เอาเฟืองให้กินไปเนาะครับผมเนาะ เพราะว่าปล่อยออกไปก็มันก็มิได้ เพราะว่านาก็ดำแล้วหว่านแล้วนี่นะครับเนาะ ก็ปล่อยไปเขาก็จะไปลงที่นานะครับเนาะ มันก็ไม่ได้ ก็จะทำให้ข้าวเสียหายอะไรประมาณนี้เนาะครับเนาะ ก็เลยต้องแบบว่า ก็ต้องเอาเพิ่นไว้อยู่แต่คอกซะก่อนนะครับ ช่วงนี้นะครับเนาะ ช่วงฤดูการทำนาเนาะครับผมเนาะ ก็จะเอาเฟืองให้กินไปเนาะครับผมเนาะ เดี๋ยวก็จะประมาณจักเที่ยงนี่ละเนาะครับเนาะ เดี๋ยวก็จะเอาเฟืองลงเสื่อฮางไว้ให้เพิ่นกินเนาะครับ เรื่อยๆ ไปเนาะครับผมเนาะ เพราะว่าวัวถ้าปล่อยแล้วเอาไปผูกไว้เนาะครับเนาะ มันจะไม่ได้นะครับเนาะ เขาก็จะเรียกว่าเป็นวัวพันหลักนะครับ พอเขาจะ ถ้าผูกไว้เขาก็จะวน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 นะครับเนาะ วนไปวนมา วนไปวนมา มันก็จะ เชือกเพิ่นก็จะ <laughs> ทันจ้อเฮาไปนะครับเนาะ เพิ่นก็จะไปเซอมิได้แหละเนาะครับเนาะ วัวจะผูกไม่ได้เนาะครับผมเนาะ วัวไม่เหมือนควายนะ ควายเขาจะผูกได้นะ ผูกหลักได้ แต่วัวนี่ไม่ได้ครับ ก็เลยจำเป็นต้องอยู่แต่คอกเนาะครับผมเนาะ <laughs> ก็จะ ช่วงนี้ก็จะอยู่แต่ในคอกซะก่อนเนาะครับผมเนาะ ก็จะเฮอกินเฟืองเข้าไปนะครับเนาะ เพราะว่าตุนเฟืองไว้พอแล้วนะครับ กับช่วงฤดูการทำนาเนาะครับผมเนาะ อาจจะกินเฟืองแน่ แล้วก็เฮาก็หาหญ้าหาเผือแน่นะครับ ช่วงนี้ไปตัดหญ้าตัดเผือก็แจมไปนำอะไรประมาณนี้ ต้องเลี้ยงดูเขานะครับเนาะ ช่วงฤดูทำนาไม่ได้ปล่อยแล้วนะครับเนาะ ก็จะอยู่ที่คอกแล้วเนาะครับผมเนาะ นี่นะครับเนาะ กับบรรยากาศเนาะครับ เพิ่นก็จะอยู่แบบนี้เนาะครับผมเนาะ